อันนี้กำลังเดินไปที่ ธาตุน้องชมพู่นะครับ ก็มีช่องจอนนี่ เดินนำหน้านะครับ แล้วก็มีช่อง ครูดาเดินตามหลังนะครับ แล้วก็ช่อง บันทึกไว้ในวันวาน เราก็ไหว้มือก็ได้ครับ ครับ ไว้ให้วัดไปเลย อันนี้นะครับ ถึง ธาตุน้องชมพู่แล้วนะครับ ทางเลี้ยวเข้านะครับ ครูบานินครับ โดยมี พระครูบานินเป็นผู้นำทางไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ พระครูบานินนะครับ เป็นผู้ นำทางมานะครับ ที่ ธาตุของน้องชมพู่นะครับ
ก็มี นมเปรี้ยวแล้วก็ขนม
นมเปรี้ยวกับขนมนะคะ ขนมไข่
มีจากกล้องนะไม่ใช่ ทำไมมันงับลงไม่ได้ไม่เข้าใจ
ต้องหมุน
อ๋อ นี่ได้แล้ว
ต้นไผ่สวยนะ ร่มรื่นมากๆ นะคะ
โอเคไหม
โอเคค่ะเราถึงแล้วนะคะน้องชมพู่
เดิน เราจะเอา นมเปรี้ยวแล้วก็ขนมนะครับ มา น้องชมพู่นะครับ เดี๋ยววางรวมกันเลยเนาะ วางรวมกันเลย แล้วเราก็ไหว้พร้อมกัน
แล้วเราก็มาแตะเอา
อ้าว น้องชมพู่มา กินขนมนะครับ
สามใส่หมดเลย
โอเค
เอานะนี่ดาวมาที่มาเด้อมาเยี่ยมหาน้องชมพู่เด้อนะคะมีขนมมีนมมาฝากนะลูกเด้อ
มาเอานมเปรี้ยวนะครับ เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา
ขอให้น้องเนาะ เป็น มีความสุขเป็นนางฟ้าน้อยเนาะนะคะ ขอให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะลูกเด้อ
อีกไม่กี่วันนะครับ น้องชมพู่ก็จะได้รับความเป็นธรรม
กันล้ม
ลมแรง อ๋อ ของเล่นที่เขามาถวายกับรองเท้า
หลุดหมดละ ผ้าหลุดหมดละ โอเคลูก ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมพู่
ครั้งแรกเนาะ
3 ปี ได้แต่ติดตามข่าวนะคะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะ มาหาน้องชมพู่เรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้ก็มากับช่องครูดาวาไรตี้นะครับ แล้วก็ช่องจอนนี่แฟมิลี่นะครับ ก็มาทำสังฆทานให้น้องชมพู่นะครับ หลังจากทำสังฆทานเสร็จก็แวะมาหาธาตุน้องชมพู่นะครับ ที่อยู่ในวัดนะครับ โอเคนะครับ